นี่ฮะวิธี การทำเกษตรแบบเมืองน่านนี่แม่เขาทำ ผมอยู่สวนของพ่อสลายนบ้านปง เลี้ยงหมูแบบเมืองน่าน แม่ตอนนี้มันเกิดมาได้กี่ตัวท้องแรกอะ
3-4 ตัว
เกิดมาท้องแรกได้แค่4ตัวรอด3
3 ตัว บ่เกิดมา3หลอด
อ๋อเกิดมา <laughs> เกิดมา3รอด2
แม่มันเหยียบ
นี่ฮะ อันนี้เป็นสัตว์ยืนนิ่งแล้วดูนี่พร้อมผสม
ขา
นี่ เลี้ยงหมูสไตล์เมืองน่าน แม่อย่างนี้ถ้าเราขายตัวเท่าไหร่แบบเนี้ย
ลูก อันนี้มันก็หาแยกถ้าแยกถึงเดือนแล้วก็ตัวถึงปัญหา
อ๋อถ้าแยกจากแม่ไปอีก1 เดือนก็1,500
จ้ะ
งามมากเนาะ6ตัวนี้เนาะ งามมากเลี้ยงสมบูรณ์ก็เลี้ยงลำธรรมดานี่เนาะ
แม่อันนี้เกิด14เนี่ยลูก
ตัวนี้เกิด14
ฮะ
ตัวนี้เกิด 14ครับ
ตัวนี้ห่าน
ตัวนี้เกิด14อ๋อมีตัวหนึ่งที่มัน
ตัวนี้ ก็หาแยกลูก
ไม่ค่อยสมบูรณ์นะตัวโน้นผสมแล้วท้องนะฮะนี่ คือเมื่อก่อนคนน่านเขาจะไม่ใช่เมื่อก่อนทุกวันนี้ก็ยัง คนน่านจะนิยม แก้บนเลี้ยงเจ้าที่ก็จะใช้หมูดำอย่างเดียวไม่ใช้หมูขาวเพราะคนเขาก็จะเลี้ยงหมูดำอ๋อ นี่แม่เขาจะให้
อ๋อ นี่น้องหันหัว
แม่ผสมแกบไหม
จ้ะ
ผสมลำเหรอ
จ้ะ
อ๋อใช่หานหมูอ่อนผสมลำนี่สมบูรณ์ดีมากว้าว อันนี้ยังบ่ขายเนาะ
อันนี้ยังบ่ได้ขายแต่ก็ละหาแยกบ่ถึง10 วันแต่นี่
ถ้าแยกจากแม่ไป
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนก็ขายตัว1,500 ว้าว
จ้ะ
งามมากชุดนี้เป็นแม่เหมยซานผสมด้วยพ่อดูหลอกเปียแตงลูกออกมาก็จะดำเหมือนเดิม แต่ถ้าดูหลอกด้วนออกมาจะอาจจะมีแดงผสมนะอันนี้ต้องเป็นดูหลอกเปียแตง
เป็นบางตัวบางตัวแดงผสมออกมา
ยังแจ่มยังแจ่มเอ้า นี่พร้อมผสมก็ยืนนิ่งรอเราผสมยืนนิ่งหูตั้งนั่นนะ ถ่ายทุกท่านดูกัน <laughs> คนชอบ นี่ฮะนี่ฮะพร้อมผสม พร้อมผสม ผสมที่สุดพร้อมผสมที่สุดคือมีผู้ไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วนิ่งกับคนนี่คือพร้อมผสมที่สุดนี่ฮะ นี่อาการหมูพร้อมผสมที่สุด ฟาร์มหมูพื้นบ้านแบบเมืองหน้าแม่เขาเป็น นี่ทำคอกแบบกรงเหล็กอย่างมาตรฐานเลย มีหมูแม่พันธุ์อยู่ 5-6 ตัวฮะ แม่งามมากนะ ท่านใดชอบ เลี้ยงหมูพื้นเมืองแบบเมืองน่านนะครับ